ผู้ชนะในสาขานี้ครับได้แก่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่พี่ซุป
แปด แปด เมษายนนะครับ
วันที่แปดเมษายนนะครับ
พวกเราแต่งตัวเต็มยศมาก เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่งาน Thailand Social Award สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่แล้วครับ
นะครับอันนี้คือตัวแทนนะตัวแทนพี่ๆทุกคนนะครับ
กับเจ้าตัวนี้ ตัวแทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะน้องยังไม่รู้เรื่อง
คือ ตอนแรกอะอยากจริงๆอะอยากเอามูจิมามาก เพราะว่ามันเป็นเพจเขาเนอะชื่อ
ใช่
muji sama ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ดูจากแววแล้วมูจิน่าจะอาละวาดในงานนะครับเอ่ออยากเอามูมิจิมา แต่มูมิจิเนี่ยด้วยความที่เขาออกจากบ้านค่อนข้างน้อย ถ้าได้ยินเสียงแบบแปลกๆเนี่ยเขาจะตื่น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นกลัวหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาโมรุมาน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่งานจะเป็นยังไงครับ เจอกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับอืม ตัวน้องอยู่นี่เขานัดให้เราขึ้นไปข้างบนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงสิบห้าเองอะเรามาเร็วกว่ากำหนดนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าหน้างานจะเป็นยังไงบ้างครับ
งานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทุกคน โมโมจังหลับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นรางวัลเดียวนะครับที่ไม่ต้องส่งรายชื่อเข้ามา เพราะว่าเราจะไปควานหาในโซเชียลมีเดียเอง
ไลฟ์สไตล์ครับ ผู้เข้าชิงได้แก่ ดีเดสกาเคบายเก๋ไก่สไลเดอร์ดิวเตออปป้าและสไปเดอร์ เอส พี ดี ครับ สาขาเพชรนะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ ผู้เข้าชิงได้แก่กลูต้าสตอรี่ muji sama ข้าวเจ้าหมากวนตีน เชโปแมวโง่ และเป็นแม่แมวครับ ผู้ชนะในสาขานี้ครับได้แก่ กลูต้าสตอรี่ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ วันนี้ไม่สามารถมาได้แต่ว่ามีคลิปมาฝากกันครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรางวัล Thailand Social Award นะครับที่มอบรางวัล winner ให้เราในหมวด
มูจิครับ เราถึงบ้านกันแล้วนะ โม เอาเปล่า มูจินี่มีของมาให้มาดูกัน มีอะไรบ้าง มาดูกัน เอาเปล่า นี่ของรางวัลใครเอ่ย
อืม
ของรางวัลใครครับ
กลัว
เจ้าของเพจนี่ นี่ อ่ะ ดม
งง งง
อันนี้นะครับเป็นรางวัลที่ได้มาจาก Thailand Social Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรางวัล Finalist Best Influencer on Social Media Pet นะครับ muji sama
เป็นรางวัลของ
เป็นรางวัลของ
ของใคร
ของน้องๆทุกๆคนนะครับ ในบ้าน muji sama นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนาะ พี่เปา มิกุ แล้วก็มูมารุนะครับ ที่ตอนนี้น้องๆไม่อยู่แล้ว เอ่อ สัตว์ทุกๆตัวของครอบครัวเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และก็จะไม่เกิดขึ้นได้เลย
ครับ
ถ้าไม่มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรางวัลเนี้ยโบอยากจะขอบคุณมูมารุ
อืม
เป็นส่วนใหญ่เพราะคิดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยอดวิวที่สูงสุดเนี่ยมันเกิดจากมูมารุเลยครับ
หลายๆคลิปเลยนะครับ
อืม
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางทีม Thailand Social Award ด้วยครับ
Thailand Social Award ด้วยนะครับ ที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในงานในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรามากๆนะครับ
จะเป็นรางวัลของอาชีพเนาะ
อืม เราจะตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไป
ไป
แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา รักพวกเรามากๆนะครับ
ไปนานๆครับ